สวัสดีครับ อยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน กรองอากาศนะครับของ Toyota Sienta ปี สองพันสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับว่าเปลี่ยนยังไง ขั้นแรกนะครับให้เราเปิดกระโปรงหน้าเครื่องนะครับ แล้วเรามาดูว่า ตัวกรองอากาศเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ กรองอากาศเนี่ยมันจะอยู่ใต้ตรงแผงตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วดึงยางขึ้นมาก่อนนะครับ เอายางออกก่อน แล้วก็ เนี่ย กดอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็เปิดออก สำหรับ Toyota Sienta นะครับ มันจะเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ลึกนะครับ แล้วก็ปลดตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวล็อกมัน ดึงฝาเครื่องขึ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าฝาครอบเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ เนี่ยมันจะเปิด มันจะเอาออกง่ายนะครับ เนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ขยับมาอย่างนี้นะครับ ดูสภาพนะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ พอดีผมทำมือเดียวนะครับ มันจะทำยากหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะพอดีล็อกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีล็อกอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ เนี่ย เอาเข้ามันจะมีล็อกอยู่นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ล็อกนะครับ มันจะแน่นพอดีเลย จากนั้นนะครับให้เราปิดฝาครอบเครื่องนะครับ ปิดเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ จากนั้น ปิดฝาแผงจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ ใส่ยางเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยน ตัวกรองอากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูตามมาดูเลยนะครับ สำหรับกรองแอร์นะครับของ Toyota Sienta นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าใต้เกะนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนตัวกรอง แอร์นะครับ ให้เราเปิดเกะตรงนี้นะครับ เปิดเกะออก ตรงฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ ดึงตรงนี้ออกนะครับ ตัวล็อก ตัวล็อกเกะนะครับ แล้วก็บีบตัวนี้นะครับ เนี่ยบีบเข้าไป ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ดึงนะครับ ดึงบีบเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ดึงออกนะครับ เนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เราดึงออกอย่างนี้นะครับ ตัวกรองแอร์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า blower air นะครับ ตัวเนี้ยเป็นกรองแอร์ วิธีการดึงออกนะครับ เนี่ย ดึงออกมาอย่างนี้เลยครับ ดึงออกมาตรงๆอย่างนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสภาพกรองแอร์เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ดำปีเลยนะครับ นี่คือสภาพกรองแอร์นะครับ อ่า เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับที่เรา ซื้อมานะครับ กรองแอร์ต้องซื้อมาแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่พอดีนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ถ้าของยี่ห้อดีหน่อยนะครับ ขอบตัวนี้มันจะแข็งนะครับ มันจะไม่บี้เวลาใช้ไปนานๆนะครับ เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ดูทิศทางด้วยนะครับ เนี่ย อัพก็คือเอาฝั่งนี้ไว้ด้านบนนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็กดนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เก๊ะไว้เหมือนเดิมนะครับ เก๊ะก็เสียบเข้าไปตรงล็อกจากด้านล่างนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ อ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน่วง เวลาเราเปิดปิดเก๊ะนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวหน่วงนะ แล้วก็ปิดนะครับ มันจะปิดได้แบบพอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็กรองแอร์ของ Toyota Sienta นะครับถ้าคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ